สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเดียการแพร่พันธุ์นะครับ หรือว่าเพาะพันธุ์กิ่งมะนาวง่าย ๆ มาฝากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำการตอนเลยนะครับผมถ้าเราทำการตอนกิ่งมะนาวตัวนี้นะครับ ต้องใช้เวลาถึง 30 วันถึง 40 วันนะครับ กว่ารากตัวนี้เขาจะงอกออกมานะครับผมแต่สำหรับวิธีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการนำกิ่งมะนาวไปแพร่พันธุ์อย่างเร่งด่วนนะครับ เราสามารถตัดแล้วก็นำไปชำได้เลยนะครับมาครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการเลือกกิ่งพันธุ์มะนาวที่เราต้องการจะนำมาชำนะครับ ผมกิ่งมะนาวต้องสมบูรณ์นะครับ ไม่เป็นโรคนะครับ ผมอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่งแตกยอดออกมาอย่างสวยงามนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น กิ่งแบบนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราต้องเลือกกิ่งที่สมบูรณ์นะครับผม ก็ง่ายๆนะครับ ให้เราทำการตัดมาสักประมาณ30 เซนครับ นี่นะครับ ก็ตัดมาประมาณ1ไม้บรรทัดครับ ประมาณนี้ครับ และทำการลิใบออกเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราได้กิ่งมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรา ฝาน กิ่งนะครับ เฉียง นี่นะครับ ก็ปาดเฉียงแบบนี้นะครับผม เวลารากเขาจะงอกออกมานะครับ เขาก็จะงอกตรงเปลือก กิ่งนะครับ ที่เราทำการเฉือนออกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้ เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อใดก็ได้นะครับผม มาทำการแช่นะครับ เครื่องดื่มชูกำลังพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วย เร่งรากนะครับ ให้รากงอกไวนะครับผมแต่ว่าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม รากก็งอกเหมือนกันนะครับ ก็แช่ไว้แบบนี้นะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็หลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ เราต้องมีขวดน้ำพลาสติกนะครับ1ใบนะครับ ก็ต้องเป็นขวดขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัด ประมาณ10 เซนถึง15 เซนนะครับ ประมาณนี้ เราจะตัดขาดเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมดินครับดินปลูกนะครับผม เป็นดินอะไรก็ได้นะครับซึ่งผมได้ทดลองดูแล้ว รากงอกเหมือนกันหมดนะครับ ดินที่เราต้องนำมาใส่ต้องชุ่มน้ำแบบพอดีนะครับให้เราทำการนำมือกำแบบนี้นะครับ แล้ว น้ำไม่ไหลเยิ้มนะครับแค่หยดๆแบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับเราก็ใส่ดินมาประมาณนี้นะครับ หลังจากกิ่งมะนาวที่เราทำการแช่เครื่องดื่มไว้5นาทีนะครับ เราก็นำกิ่งมะนาวตัวนี้นะครับมาเสียบลงไปได้เลยนะครับ เสียบลงไปเลยครับแบบนี้ เอาลงไปประมาณ1นิ้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ กดดินตรงนี้นะครับให้แน่นเลยครับ กดตรงที่เราเสียบยอดลงไปนะครับให้แน่นเลย ก้นขวดไม่ต้องเจาะนะครับเราจะไม่ให้น้ำไหลออกเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ นำ ขวดตัวนี้นะครับมาคลุม ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ ผ้าเทปใสนะครับ รัดเลย ปิดไม่ให้อากาศเข้านะครับฝา ด้านบนปิดไว้ครับ นี่นะครับเราก็จะแปะเทปใสนะครับให้แน่นเลยนะครับ ไม่ให้อากาศเข้าได้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้15วันถึง20วันนะครับเดี๋ยวรากเขาก็จะงอกออกมาแล้วนะครับผม รากงอกออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ผมได้ทำไว้นะครับผม นี่นะครับก็เป็น กิ่งมะนาวที่ผมได้ทำการชำไว้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับรากวิ่งเต็มขวดเลยนะครับ หลังจากที่รากงอกแบบนี้แล้วนะครับเราก็นำมาชำใส่กระถางแบบนี้นะครับ นำมาตากแดดได้เลยนะครับ กิ่งชำที่เรา นำมาใส่ขวดไว้แบบนี้นะครับก็ เป็นการควบแน่นนะครับอย่าให้โดนแสงแดดนะครับผมคือตัวนี้นะครับเราสามารถพกไปได้ทั่วโลกเลยนะครับแค่ไม่ให้โดนแสงแดดเท่านั้นนะครับยังไงรากก็งอกนะครับผม ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เราชำได้ทันทีเลยนะครับเราไม่ต้องเสียเวลามาตอนกิ่ง15 วัน30 วัน40 วันนะครับรอรากงอกนะครับกว่ารากจะงอกนะครับเราก็เสียเวลาไปเยอะนะครับเราทำแบบนี้นะครับอย่างเช่นเราไปเที่ยว ต่างจังหวัดนะครับเราอยากได้กิ่งพันธุ์มะนาว กิ่ง มะกรูดกิ่งส้มโอนะครับพวกนี้นะครับสามารถทำกิ่งแบบนี้ได้เลยนะครับผมทดลองมาหลายตัวนะครับเป็นฝรั่งมะม่วงพริก อะไรพวกนี้ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับตายแห้งหมดครับแต่พวกกิ่งมะนาวส้มโอหรือว่ามะกรูดเป็นพันธุ์พวกส้มพวกอะไรพวกนี้นะครับได้หมดเลยนะครับทำแบบนี้นะครับสามารถพกไปได้ทั่วโลกเลยนะครับยังไงรากก็งอกนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็เป็นการชำกิ่งมะนาวแบบง่ายๆพกพาสะดวกไปได้ทั่วโลกนะครับ ทำแบบนี้เลยยังไงรากก็งอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ทำง่ายๆพกได้ทั่วโลกนะครับ
1, 2, 3, come on!